จริงๆแล้วการโกงเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของไทยหรือเปล่า
ต้องยอมรับนะฮะว่าไอ้สาเหตุการโกงกันจริงกันเนี่ยนะฮะมันมาจากหลายๆสาเหตุ ประการที่หนึ่งคือระบบอุปถัมภ์ ระบบอุปถัมภ์ก็คือระบบที่ ความจริงอุปถัมภ์ในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทางที่ดี นะฮะ แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันพึ่งพาอาศัยกัน ก็เหมือนอย่างนักการเมืองกับข้าราชการ นักการเมืองจะทุจริตเนี่ยนะครับคงจะทุจริตเองยากถ้าไม่ได้ข้าราชการ ช่วยเหลือ หรือเป็นมือเป็นไม้ให้ ในขณะเดียวกันที่ข้าราชการยอมช่วยเหลือเป็นมือเป็นไม้ให้ก็เพราะเหตุว่าต้องการให้นักการเมืองนั้นสามารถที่จะคุ้มครองสามารถที่จะบันดาลในเรื่องลาภยศในตำแหน่งได้ นั่นนี่คือสาเหตุอันหนึ่งคือ สังคม เป็นระบบอุปถัมภ์คือสังคมทางดิ่ง ประการที่สองก็ต้องยอมรับครับว่า ลักษณะของบริโภคนิยม กับวัตถุนิยม เราไม่ได้พูดนะฮะว่าปัญหาเศรษฐกิจ คือข้าราชการทุจริตเพราะไม่มีกินเงินเดือนน้อยไม่ใช่ แต่มันไอ้บริโภคนิยมกับวัตถุนิยมที่มันใส่เข้าไปเนี่ย คนเราเนี่ยมันมีแล้วมันไม่พอใช้หรอกคือมันไม่ได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงตามหลักของพระองค์ท่าน นะฮะเมื่อมันฟุ้งเฟ้อ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนมาตั้งหลายปีละ แนวความคิด ของประชาชนเนี่ยนะครับรัฐบาลโกงได้ขอให้อยู่ดีนะฮะ แล้วก็ เมื่อมีความจำเป็นก็สามารถทุจริตได้ เมื่อปี 2546 เนี่ยนะครับองค์กรเพื่อความโปร่งใสในประเทศเนี่ยได้ทำการสำรวจเด็กนะฮะคือเอาเด็กที่อยู่ชั้นมัธยมเนี่ย 3,000 คน มารวมกลุ่มกันและถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการคอร์รัปชันซึ่งท่านอาจารย์สุเมธตันติเวชกุลเนี่ยท่านเอาไปพูดอันหนึ่งคือว่าโกงได้แต่ขอให้ทำงานแต่มันมีประเด็นนั้น ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติของสังคมที่เอื้ออำนวยให้เกิดการคอร์รัปชัน ทัศนคติคือแนวคิดของสังคมที่เอื้ออำนวยให้เกิดปัญหาการคอร์รัปชันคำถามมัน คนซื่อสัตย์คือคนที่ถูกเอาเปรียบในสังคม เชื่อไหมเด็ก 84% เห็นด้วยนะ100 คน 84 คนเห็นว่าคนซื่อสัตย์คือคนที่ถูกเอาเปรียบในสังคม แล้วผมบอกว่าเด็กพวกนี้เนี่ยอยู่ชั้นมัธยมแล้วเข้าสู่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยไม่ได้สอนแล้วจริยธรรมคุณธรรมสอนแต่วิชาการแล้วออกมาสู่ถนนชีวิตแทนพวกเรา ด้วยความรู้สึกว่า คนซื่อสัตย์คือคนที่ถูกเอาเปรียบในสังคม อะไรจะเกิดขึ้นในบ้านเมืองไทย ในภายภาคหน้านี่คือสิ่งที่จะต้องแก้ผมพยายามพูดและรณรงค์ แล้วก็ท้าทายกระทรวงศึกษาธิการ บอกเอาแบบสำรวจขององค์กรเพื่อความโปร่งใสในประเทศนี้ไปสำรวจเด็กทั่วประเทศเถอะมันจะออกมาอย่างนี้เพราะอะไรเพราะสภาพสังคมมันทำให้มองเห็นอย่างนี้ว่าคนซื่อสัตย์ คือคนที่ถูกเอาเปรียบข้าราชการซื่อสัตย์คือข้าราชการที่โง่ แต่คนที่ทุจริต คนที่เอาอกเอาใจเจ้านายคนที่วิ่งเต้นนักการเมืองคือคนที่ฉลาดมีตำแหน่งมียศ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องแก้แล้วก็สาเหตุของการคอร์รัปชันอันหนึ่งก็คือความเบื่อหน่ายของประชาชนที่มีต่อการทุจริตอย่างที่โพลออกมาโกงได้ <laughs> ขอให้ทำงาน นี่คือสิ่งที่เราสะท้อนออกมาแล้วมันจะต้องแก้กันให้ได้ถ้าแก้กันตรงนี้ไม่ตกแย่ครับ
ตกลง ประเทศไทยอยู่ในวัฒนธรรมแห่งการโกงหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราปล่อยปละละเลย ไม่ได้ รณรงค์หรือว่าไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรง ก็ปล่อยกันไปเรื่อยนะฮะ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับวิถีชีวิตที่เรายึดถือมาเป็นระยะเวลายาวนานเราจะเห็นได้ว่า ในพระพุทธศาสนาเนี่ยซึ่งเรานับถือเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ 90% นะฮะ <laughs> ประเทศไทยเนี่ยนับถือพุทธศาสนาไม่มีที่ไหนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการโกงเป็นเรื่องดีเลย ท่านพูดแต่ว่า ทุกคนต้องสุจริต ต้องซื่อสัตย์ นะครับ
และอยู่ในศีลห้าด้วย
ใช่ฮะ
การลักทรัพย์การโกง
ทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยต้องยึดถือ หลักสุจริตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยแล้ว ปู่ย่าตายายเราก็สอนกันมาอย่างนั้น ผมจำได้ว่าในก่อนสมัย ที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย มีเรื่องโกงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลย
ครับ
แล้วจะไม่ได้รับความเคารพนับถือเลยคนนั้นถึงแม้จะเป็นพระยาเป็นคนที่มีสถานะสูงส่งยังไงก็ตามเนี่ย ถึงแม้เขาจะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน แต่สังคมจะไม่ยอมรับ
ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตอย่างไรก็ตามสังคมไม่ยอมรับ
ใช่ครับ ไม่ยอมรับฮะเราชี้ให้ดูเลยเพราะว่าเนี่ยบ้านเนี่ยโกงเข้ามา
แต่มันต่างกันแล้วสมัยนี้ ขอให้ร่ำรวยแม้จะรู้ว่ามันโกงมาเราก็ยังกราบไหว้ได้ ผมเห็นเยอะเลย บรรดาหัวหน้ามุ้งบรรดาโอ้โหแกนนำบรรอยู่ที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ถามผู้คนในจังหวัดนั้นเอ็งรู้ไหมว่าไอ้นี่มันโกงรู้ แต่ทำไมเอ็งยังไปกราบไหว้มันอ้าว เราจะได้เอี่ยวไปด้วยหรือเราจะได้ประโยชน์ด้วยเนี่ย
อย่างน้อยก็พึ่งพาได้
น่าพึ่งพาได้ตกลงค่านิยมมันเปลี่ยนหรือเปล่าครับอย่างที่อาจารย์พูดนั่นอดีต
ประมาณนั้นครับอาจารย์
ครับ
แต่ผมคิดว่าวัฒนธรรมการโกงที่ว่าเนี่ยมันคือที่อาจารย์พูดก็ถูกแต่มันเป็นวัฒนธรรมที่มันมาพร้อมกับวัฒนธรรมอุปถัมภ์ ที่มันมีอยู่ก่อนแล้วครับอาจารย์ คือการโกงเนี่ย คนที่โกงแล้วก็ไปอุปถัมภ์ค้ำจุน ดูแลคนอื่น เป็นลูกน้องเป็นบริวารเนี่ย คนที่ ยอมรับก็กลายเป็นก็คือคนกลุ่มนั้นที่เป็นบริวารตัวเอง ทีนี้อย่างที่ว่ามันมีมากขึ้นไม่ได้มีแค่คนสองคน มันกลายเป็นว่าสังคมปัจจุบันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนใหญ่มันโกงทั้งนั้นอะไรเงี้ยคนก็จะมองว่าเพราะนั้น ก็คนที่ไม่ได้โกงก็จะกลายเป็นคนส่วนน้อย
เสียเปรียบ
เป็นคนที่เสียเปรียบครับ
แล้วก็เสียเปรียบ